เฮ้ยเราต้องรู้ข่าวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ต้องติดตามต้องติดตามติดตาม
เราต้องรู้ข่าว ใช่ปกติเราตื่นเช้ามาเรามาเก็บเงินเก็บทองเนาะ อันนี้ตื่นเช้ามามันเด้ง เออ
เพราะมันเป็นกระแสอยู่ไงพี่
มันเด้งขึ้นมาเออลองฟังก็เลยทำคลิปไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
กระแสข่าวลุงเนี่ยเรตติ้งอันดับหนึ่งแล้วมั้ง
แล้วก็ไปดูช่องจ่าเอ็มด้วย
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC เนาะ ที่เปิดการมองเห็นให้กับช่องจ่าเอ็มนะคะเพราะว่า
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ตอนนั้นน้องก็โอ้โหติดลบเลย
<laughs>
ลงคลิปไป400ผู้ติดตามเท่าไหร่นะ
200 200
ผู้ติดตามเท่าไหร่
400,000
400,000คนดูคลิป 400อ่ะ
แต่ดีขึ้นมาหน่อยช่วงนี้ดีขึ้นมาหน่อย
ก็เลยต้องขอบคุณมากๆเลย
มันขึ้นเขียวแล้ว
เพราะว่าตอนนี้แอดแอนก็ยังติดลบอยู่นะ
ติดลบ
ติดลบ
ขนาดติดลบนะเนี่ย
ไม่เปลี่ยนจากจ่าเอ็มมาเป็นติดลบจริง
นี่ครับผมบรรยากาศเช้านี้นะครับโอ้โหชุดเหมือนกันเลย
วันนี้เราจะไปไหนจ่าเอ็ม
ไปทำบุญนะครับวันออกพรรษา
ไปที่วัดไหน
วัดไอ้ดอนสวรรค์ดอนสวรรค์
วั ดแดนนะ
ดอนสวรรค์
วัดดอนสวรรค์นะคะวันนี้วันออกพรรษาด้วย
ครับผม ครับ
วันนี้วันออกพรรษาวันนี้อากาศดีนะวันนี้
ครับเห็นว่า
ก็วันนี้ผม
นักข่าวก็มาเนาะ
ค่ะ
นักข่าวก็ไปรอละเก็บบรรยากาศ
เห็นบอกว่านักข่าว ก็บอกว่านักข่าวจะไปรอ
วันนี้นักข่าวน่าจะอยู่ทั้งวันอะเพราะว่ามีลำขอพรลุงด้วย
ที่วัด ใช่เพราะว่าช่วง11 โมงนะคะก็จะมีการรำ
ครับ
ขอพรก็น่าจะมีชาวบ้านมาด้วย
ครับผม
มีเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์เราด้วยนะคะค่ะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะคะ
โอ้โหครบแล้ว
ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
เราผมเดินวิวกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหลังคลิปนี้ด้วยนะคะ
นี่บรรยากาศเช้าๆนะครับผม
สวัสดีค่ะ เอาดูพ่อฟื้นเลย
โอ้ ลมกดลมกด นักวิ่งลมกด
เฮ้ยเอ็ม ทำไมมันติดเหลืองอ่ะ
ไม่ติดหรอก
เนี่ยคลิปเมื่อกี้น่ะ
มีเพลงเหรอ
มันติดเอง
อุทธรณ์อุทธรณ์เดี๋ยวก็หาย
ไปแก้ดิ
มาเลยครับ
สวัสดีครับ
โอ้
เดี๋ยวอาบน้ำไปวัด
นักวิ่งลมกดสุดยอดเลยนี่นะครับ ตัวอย่างที่ดีนะครับ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายทุกวันนะครับเพื่อไม่เพื่อใครครับเพื่อตัวเองนะครับผม
รักษาสุขภาพ
ของแท้นะครับนี่ของแท้ อายุวัยเกษียณแล้วนะครับป๋าฟื้นยังฟิตอยู่เลยนะครับผม นี่ อันนี้ก็มีงานใหญ่หลายงานนะครับตั้งแต่เช้านะครับแต่เช้าเราเดี๋ยวเราไปทำบุญนะครับกับ ทีมลุงนะครับ ที่วัดดอนสวรรค์นะครับที่จำปาดงนะครับ แล้วก็สายๆมาก็จะมี การรำนะครับ ของ ทีม YouTube แล้วก็ชาวบ้านนะครับรำขอพรนะครับ ให้กับลุงพลป้าแตนนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยในวันที่ 31 นี้นะครับอย่าพลาดเลยนะวันนี้ สื่อใหญ่สื่อหลักลงพื้นที่แต่เช้านะครับรอเก็บ บรรยากาศนะครับรอเก็บบรรยากาศสถานการณ์เนาะ เรามาอัปเดตนะครับมาอัปเดตบรรยากาศล่าสุด เมื่อคืนนะเมื่อคืนก็ได้ดูข่าวนะครับดูข่าว ทางสื่อใหญ่เนาะก็มีพยานนะครับออกมาพูด ไม่รู้ว่าพูดยังไงกลับไปกลับมาอะไรหรือเปล่านะครับ เรื่องใกล้จะจบแล้วนะเพิ่งออกมาพูดนะครับเห็นว่าอย่างนั้น ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนตลอดระยะเวลา3 ปีนะครับอมไว้อยู่นะครับอมไว้อยู่แล้วเพิ่งมาพูดนะครับ เพิ่งมาพูดวันนี้ มาพูดเมื่อวานกับสื่อนะครับก็ให้ FC นะครับลองพิจารณาดูนะครับตัดสินใจ ดูว่าคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักประเด็นใหญ่เลยนะครับเมื่อคืน ทางช่อง8นะครับทางช่อง8ก็อมไว้อยู่3 ปีนะครับเพิ่งมาพูดกับสื่อนะครับบอกว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน มาเปิดเผยเมื่อวานเป็นครั้งแรกนะครับโอ้โห ยังไงกันแน่ครับพยานคนนี้ เป็นพยานเท็จหรือเปล่านะครับผม ก็รอติดตามนะครับ31นี้รู้กันแน่นอนนะครับ31นี้รู้กันแน่นอน ดูอากาศนะครับอากาศเช้าๆนะครับ ก็มีหลากหลายประเด็นนะครับใกล้วันละใกล้วันเข้ามายิ่งมีประเด็นเมื่อวานก็มีประเด็นเรื่องการเลื่อนนะครับ ประเด็นเรื่องการเลื่อน ฟังคำพิพากษานะครับ ก็เมื่อวานนักข่าวมาถึงเขาก็มาถามเลยนะมาถามลุงว่าได้ข่าวไหม ว่าจะมีการเลื่อนฟังคำพิพากษา ออกไปอีกนะครับลุงก็บอกว่าไม่ทราบนะครับลุงกับพี่นาทีนะบอกว่าไม่ทราบ ทางทนายก็ไม่ได้แจ้งนะครับก็คงเป็นแค่ข่าวลือนะครับ คงเป็นแค่ข่าวลือ ก็ติดตามนะครับ31นี้เจอกันที่ศาลนะทีมงานลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ ส่วนเอ็มก็ไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปนะครับซึ่งได้แจ้งทางลุงป้าไปแล้วนะครับ โดยภารกิจและหน้าที่นะครับก็ให้กำลังใจนะครับอยู่หน้าจอ แล้วก็จะส่งข้อความนะครับหรือว่าโทรมาหาลุงป้านะครับให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่31ตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ นี่นะสื่อมาแล้วนะครับโอ้สื่อใหญ่ลงแต่เช้านะครับวันนี้ แอน โอ้โหมาแล้วนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับไทยรัฐไทยรัฐ
โอ้โห สื่อใหญ่ลง
โอ้กำลังบิ้วยังไม่จบเลย
โอ้สื่อใหญ่ลงสื่อใหญ่ลง
นี่นะครับ อ๋อเป็นช่อง8นะครับเป็นช่อง8ของน้องนฤทธิ์นะฮะ ช่อง 8นะครับของนาริศ เมื่อคืนก็ออกข่าวนะครับ พยานออกมาพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับผม
นะจ่าเอ็มถึงกับตะลึงเลย
โหกำลังจะลงเนี่ย
กำลังจะถึงแป๊บเดียว
6 นาทีแล้วเนี่ย
<laughs>
ติดตามหน่อยติดตามหน่อย อัปเดตข่าวสารหน่อย
รู้ทันโลกรู้ทันข่าว
ลุงก็ตื่นแล้ว
นี่ค่ะ ลุงก็ถึงแล้วนะคะ เตรียม
จังเลยจังเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่สวัสดีครับสวัสดี
โอ
สวัสดี
ครับ
้นายฤทธิ์มาแต่เช้าเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ มาแต่เช้าเลย
เดี๋
<laughs>
ยวมีกำหนดว่าจะออกไปวัดกี่โมงเหรอครับก่อน7 โมงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับได้ครับเดี๋ยวผมรอ
ค่ะ
พอดีพักรีสอร์ทใกล้ๆอยู่
โอ
อ๋อ้
พักอยู่ตรงไหนคะ
เมื่อคืนเห็นบอกว่าจะไปนอนที่สกลไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปครับเอาใกล้ๆครับจะได้เดินทางง่ายๆใช่ครับ
อ๋อเปลี่ยนแผนเนาะ
อืม
เดี๋ยวรอพี่ติ๋มเดี๋ยวพี่ติ๋มไม่รู้ยังตื่นหรือยัง
<laughs>
<laughs>
โอ้แม่สวัสดี นิดนอนไอ
อืม
อะไรนะ
อันม่วง
สวนขวัญอะไร อะไรขวัญขวัญรีสอร์ทอะ
อืม ช่วงช่วงนี้ตื่นเช้าหน่อย
โอ้ยายหมอนยายหมอนยายหมอนวิ่งใหญ่เลยยายหมอนวิ่งใหญ่เลย
โอ้สื่อข่าววิ่งมาแล้วสื่อข่าววิ่งมา
<laughs> ระวังล้มนะ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วใครมาอีกคนหนึ่ง
เสือเสือ
นั่นโอ้เสือมาแล้วโอ้ บิ้วมาบิ้วมา บิ้วมาแล้วบิ้วมา นี่นะคะ
แต่เช้านะครับผมบรรยากาศ
บิ้วมาใหญ่เลยอู้ดูดูดู ดู ดู
<laughs>
โอ้วิ่งกันมาใหญ่เลยวิ่งกันมา
ระวังลื่นเนอะเจ้านะ
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น โอ้เสือ
นี่นะครับอยากให้ FC เห็นภาพบรรยากาศนะครับ
โอ้ดูฮะทุกคน
นี่คือความทุ่มเทของ YouTube นะครับ
ความทุ่มเทของ YouTube กว่าจะได้แต่ละคลิปนะดู
กลัวไม่ทันน้องฤทธิ์
ดูหน้าก่อนนะคะ
หน้ายังไม่แต่งเลยค่ะกลัวไม่ทันน้องฤทธิ์
ตอนเช้าๆนี่หมอกลงสวยนะครับนี่
สดก็
เดี๋ยว
หมอกเยอะหมอกเยอะ
เดี๋ยว
ครับ
น้องฤทธิ์เขายังอยู่อีกหลายวัน
รู้ค่ะ
ยายสมอนไม่ต้อง
นี่นะครับนฤทธิ์บอกว่าบรรยากาศดีนะครับที่นี่
คนหล่อ
โอ้ผมง่วงมากเลย
เอาแล้วยายสมอนถึงกับกรี๊ดเมื่อเจอคนหล่อ
คิดได้วันที่รถแห่
ยายสมอน พอเห็นน้องฤทธิ์คิดถึงใคร
รถแห่